นี่ผมก็ยิงอีกแล้วนะครับ สคริปต์อย่างโกงเลยนะครับผม ก็สคริปต์นี้เวอร์จริงนะครับผม auto farm ใช้งานได้ดีนะครับ แป๊บเดียวยิงแป๊บเดียวยิงนะครับ ก็เปิด auto farm
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องราเว็คนะครับผม วันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ใน map Blue Lock นะครับผม โอเคนะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปเอาสคริปต์ในคอมเมนต์ของผมก่อนนะครับ โอเค เอามาแล้วทุกคนก็ run เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ยู ไอ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกด get key นะครับ ก็คือไปดูคลิปที่ผมสอนวิธีการ get key ของสคริปต์นะครับ ผมทำสอนไว้แล้วนะครับผม อ่ะ ส่วนคีย์ผมก็เอามาแล้วนะ ก็อยู่ในโน้ตของผมนะ นี่นะครับ คีย์ของเราที่เราไป get มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือผม get มาแล้ว อ่ะ แล้วก็เอาคีย์มาใส่นะครับผม กดวางแล้วก็กด enter key นะครับ รอสักครู่นะผม นี่นะครับ สคริปต์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ผมจะลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ก็กดเล่น อ่า โอเคนะครับ ผมจะมาลองใช้งานกันเลยนะครับผม อ่า ก็ให้เปิดเมนูสุดท้ายนะครับ ก็เปิด auto farm นะครับ นี่ เห็นไหม มันก็จะมายิงให้เราแบบนี้เลยนะครับ นี่ เห็นไหม ผมก็เป็นคนยิงนะ นี่ครับ มันก็จะยิงให้เองเลยนะครับ นี่ แล้วก็แค่เปิด auto farm ไว้นะครับผม อ่า มาดูอีกแมตช์หนึ่งนะครับผม อ่า ผมก็จะเปิด auto farm ไว้นะ นี่นะครับ ก็ชนะแล้วนะครับนี่ ก็ยิงได้หนึ่งลูกแล้ว ก็มันใช้งานดีมากเลยนะผม แป๊บเดียวก็ชนะ เห็นไหม ก็คือโกงมากเลยนะครับ สคริปต์นี้ ตัวเราก็จะวาร์ปมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ยิงได้แล้วนะ ชิวๆเลยนะครับผม สคริปต์นี้โกงมากเลยนะครับ ก็นำไปฟาร์มได้เลยนะครับผม เห็นไหม ก็ยิงรัวๆเลยนะครับผม ไม่บั๊กไม่อะไรเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น patch ใหม่ด้วยนะครับ อัปเดตใหม่ของ Blue Lock นะ ที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้นะครับ ก็ยังใช้สคริปต์ได้เหมือนเดิมนะครับผม เห็นไหมผมก็จะชนะแล้วนะครับ ชิวๆนะครับ สคริปต์นี้ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับผม โอเคนะผมก็จะมารีวิวแค่นี้นะครับผม ให้ทุกคนไปลองใช้กันเองนะครับผม ก็สอนวิธีใช้งานแล้วนะครับ ผมก็สอนไปแล้ว แล้วก็สอนการ get key แล้วก็ run script นะครับ ก็สอนไปแล้วนะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมลองดูอีกแมตช์ให้นะครับ นี่แป๊บเดียวเลยนะครับ ยิงแล้ว ยังไม่ถึงสองวิเลยนะครับ นี่ผมก็ยิงอีกแล้วนะครับ สคริปต์อย่างโกงเลยนะครับผม ก็สคริปต์นี้เวอร์จริงนะครับผม auto farm ใช้งานได้ดีนะครับ แป๊บเดียวยิงแป๊บเดียวยิงนะครับ ก็เปิด auto farm นี่ครับ ก็ยิงอีกแล้วนะครับ ก็สคริปต์โกงมากเลยนะครับ สามารถเปิด auto farm ไว้ได้ชิวๆเลยนะครับผม ใช้งานดีมากเลยนะครับ นี่ยิงอีกแล้วนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ สคริปต์นี้ นี่ แบบนี้เลยนะครับ ไม่บั๊กด้วย ห้าลูกผมก็เป็นคนยิงนะครับ แบบไม่บั๊กนะครับ สคริปต์นี้ ชิวๆเลย อ่า ชนะแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปฟาร์มได้แล้วเลยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน